สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับ Forsaken world 2 นะฮะ เกมมือถือนะ MMORPG นั่นแหละ นะครับน่าจะใช่ โอเค อันนี้เป็น ปรับค่าพื้นฐานนะอ่ะโอเค ไปกันเลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดเบต้านะฮะ ก็อันดับแรกคือมีให้เลือกอาชีพก่อนนี่ เรามาดูกันที่นักล่าปีศาจนะ มีให้เลือกชายหญิง นี่นะครับ แล้วก็สามารถกดดู skill ได้ด้วย อะไรทำนองนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น นักเวทนะครับ ก็เน้นโจมตีหมู่นะ <coughs> นี่ อะไรประมาณนี้ เป็นไงนะฮะ ชายหญิงนะ ชายหญิง แล้วก็อันนี้เป็น มือปืนนะครับ ก็จะมี ไม่มีเลือกเพศนะ ก็ เพศหญิงเพศเดียวนะครับ <coughs> ยังไง อ่า อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น บัตรไรเดอร์นะครับ ไม่รู้คืออะไร ครับ คล้ายๆ assassin หรือเปล่า แต่มันถือเคียวนะครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ดาบเวทนะฮะ อ่า เป็นดาบคู่ซะด้วยนะครับผม ประมาณนี้ นี่ แล้วก็อันสุดท้ายยัง เลือกไม่ได้นะ ก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ไม่มีเพศให้เลือกเหมือนกัน ดูก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ตามนั้น โอเค เรามาดูกันนะครับผม ก็ สามารถกดเข้ามา เลือก ไม่ใช่เลือก ตั้งค่าตัวละครนะ นี่ลองเข้ามาดู ชึบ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  แบบนี้ก่อนแล้วกัน เข้าไปแล้วก็ มีให้เลือกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีให้แต่งแบบเยอะมากนะครับผม ก็ พักใหญ่ๆเลยนะฮะ แน่นอน ไม่ต้องสืบนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหม ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม รูปหน้า อ๋อ รูปหน้า อ่า นี่เป็นคิ้ว นะครับ ก็แบบ เลื่อนแต่งได้เลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย ลูกตานะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจมูกใช่ไหม อ้าว เฮ้ย ซูมเลย เออ ซูมหน่อย <coughs> อ่าเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน อ่าโอเค ก็อ่ะแต่งได้เยอะแยะนะครับผม ไม่ต้องพูดถึง อ่าจริงๆมันมีแบบ สันนอกสันในเนี่ยเห็นไหม ตาแล้วก็มีด้านในอีกให้แต่งนะ แบบเยอะมากนะครับผมก็ ไปลองแต่งกันดูแล้วกันนะ ใครชอบแนวนี้ก็จัดไป โอเค แล้วก็เป็นอันนี้เป็นคิ้ว นะครับ แล้วก็มีลูกตานะครับ ปรับสมปรับสีอะไรอย่างเงี้ยก็ <coughs> เต็มที่ได้เลยนะครับผม ปากเปิกนะ รอยส่งรอยสักอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ preset อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนั้นละกันนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวไป อ่า ด้านในดีกว่าว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะ โอเคครับ ก็มาแล้วนี่เป็นไง ภาพสวยใช้ได้เลยนะฮะ โอเค ตัวเกมก็ผมก็ ก็คือเดินตาม quest นะครับผมทางด้านซ้ายมือนะ กดคลิก แบบนี้นะครับ เขาบอกให้กดฟังก์ชันตรงนี้ <laughs> นะ แล้วก็กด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 รับไป นะครับ อันนี้คือเดินตาม quest เรื่อยๆเลยนะ แบบชิวๆนะครับผม อ่ะ มา ไปที่บอสพอดีนะครับผม ก็ไปดู gameplay กันเลยแล้วกัน นะครับ นี่มันก็จะวิ่งไปว้าบบาบขึ้นมา ปึ๊บ เป็นไง ชึบชับชึบชับ อือหือ
Powerful Arcania skills can cause huge damage.
กดอะไรก็ไม่รู้
Try it now.
ulti ใช่ไหมเนี่ย มาดิ มาดิ มาดิครับ อืม เป็นไง เป็นไง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้กิ้งหลบปะเนี่ย ใช่ ฟาดฟาด เป็นไง เอฟเฟกต์อลังการนะครับผม อย่างที่บอก เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ ภาพสวยเอฟเฟกต์อลังการนะครับ อลังการงานสร้างใครชอบนี่จัดไปเลยนะ แต่ว่าอาจจะรอตอน Open Beta ก็ได้นะฮะ
Shea has entrusted her hopes for Kalimdor in you, so naturally,
โอเค
I need to check if you've got what it takes.
แลดูลกๆนะ
Well,
มีป่ง มีปีกนะ
you're not too bad. Head to the depths of Elysia,
ปีกก็น่าจะลู่ลม
and when the time comes...
หรือจะ เก็บไว้หน่อย ก็ได้มั้งกลางซะใหญ่ใช่
So, oh, once you're done here,
อันนี้ก็
find Brook.
มันก็ เยอะมันก็ค่อนข้าง
He's been out today,
บานเกิน
and we haven't heard from him in today.
บทแล้วมันวะ
Divine Forging feature has been unlocked.
โอเคครับ อันนี้ คือ
Click Divine Forging, consume Divine Forging Stone to obtain a large number of rare Arcania.
อัป เกรด นู่น นั่นนี่นั่นแหละ ก็จะมีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนะนี่มาดูคร่าวๆแล้วกันครับ โอแค่ตีบวกมั้งดูๆแล้ว ไม่น่ามีอะไรนึกว่าเนื้อเรื่องปะโถ
Congratulations on getting new possession Arcania.
นี่อันนี้ก็คือเหมือนใส่
When deploying Arcania into the battle, Restoration Auxiliary Arcania skill will be activated.
นั่นแหละทำให้ ตัวละครเก่ง ขึ้นนั่นเองนะฮะ ไปครับผม
Each Arcania has unique Arcania skills.
ตัวเกมจริงๆก็ มัน auto แบบจ๋าเลยนะ เพราะว่า ตอนคงตอนคุยมันก็จะมีแบบ อ่า auto auto คุยให้เลยอ่ะเออแต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมหลอด ปึ๊บ พอหมดปุ๊บเราก็มันก็จะไปไปไปข้อความถัดไป แต่แค่มันจะช้าเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า ถ้าใครแบบ ปล่อยบอทแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก็ก็ได้เลยนะครับผม นอกจากมันจะ สอนให้ทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
It's just a walk in the park.
มันก็จะแบบบังคับให้เรากดนิดนึงนะครับใน ช่วงแรกๆนะ
I recently learned a spell to control creatures, so I can sneak.
เนี่ยอย่างเงี้ ยมันสอนใช่
Energy gathering feature has been unlocked.
ไหมเราก็กดแบบ
Cute pets help you work.
อะไรไม่ ได้มากนะครับผม
Consume spirit to receive orders. Complete order to get a lot of rare items. Spirit can be obtained by gathering energy.
นี่ก็ซื้อของนะ ไม่มีอะไรมาก ไปกันต่อครับผม ก็จะตัดเข้าเนื้อเรื่องอะไรด้วยประมาณนี้นะ
Cute. Things are looking while you're there you go. The morph potion is ready. Just remember, don't speak while in I'll ensure is the hostage to you.
นะครับ
I'll be your shadow, protecting you from behind.
เฮ้ย แปลงร่างนี่หว่า แปลงร่างว่ะ ทำ quest แปลงร่าง
Thank goodness. Finally, someone has come.
อะไรประมาณนี้ ใช้ skill นี้ได้ไหม เออหือ
Darkness penetrates your souls.
อ่า โอเค เป็น skill ที่เพิ่งใส่เมื่อกี้แหละ ที่มันใส่ให้ดูเมื่อกี้
Idiots. How dare you, that honored monkey, infiltrate my territory
นะครับ
and almost snatch away the main dish of our feast?
จริงๆมันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้แหละแต่ว่า
I hereby declare that tonight's feast will start early.
ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน อุ้ย มาดิ มาดิ
Greed is part of human nature.
I didn't expect gems are highly sought after, and it'd be a shame to leave behind.
Congratulations on getting the equipment enhanced gem. Inserting gems to greatly improve equipment stats. Give it a try.
Why why you?
Oh, please tell the mercenaries in the camp that the C-rank mercenary element has dealt with the orcs.
โอเค
Your Excellency,
เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้ว กันนะ เดี๋ยวมาดูระบบ
kindly request their prompt meeting with us.
อื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ ก็มีในเรื่องของ อ่า อ่า นะ มาอย่างนี้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวกัน มันไม่มาวะ มันบังคับให้กดโธ่ขึ้นเลย
I can't believe you've
อ่ะไม่ เป็นไรแป๊บหนึ่ง
welcome to join us. Now,
อ่าโอ เคพอแล้วมั้ง
I believe we should press forward. This is just the beginning of our quest for the treasures of the gods.
โอเค ก็จะมีจริงๆมันจะมีระบบถ่ายรูปนะ มี auto อันนี้ auto สู้ก็คือปล่อย bot นะครับ มีกดแชทเชิร์ตอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ อ่า อ่ะ มาดูเมนูกันนะครับผม ก็คือจะมีกระเป๋าก่อนนะครับ ก็มีของนู่นนั่นนี่นะ จัดระบบระเบียบได้ ใช้ของได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมนูก็จะมีอันดับแรกยานพาหนะเลยนะครับ ผมสามารถอัปเกรดได้ด้วย ปั๊บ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 นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ ก็ยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะ เพราะเนื้อจะเร็วไม่ถึงก็ใส่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คอสตูมอ่ะหรือไง ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห มันมีเยอะแยะมากมายนะ ดูดูเฮ้ย อื้อหือ ปลาวาฬก็มา ตัวอะไรวะเนี่ย อ่า โอเคครับ ก็ไม่รู้แล้วกันตามนั้น อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของแล้วมี skill ด้วยนะ ก็ต้องค่อยๆปลดล็อกนะครับผม นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธเวทนะครับ ก็คือที่ใส่เมื่อกี้ มันใส่ให้โชว์เมื่อกี้แหละ ก็จะมี ตอนนี้มีสองอันนะครับผม แล้วก็จริงมันมีเยอะมากมายเลยนะ ก็มีอยู่สองอันนะครับ นี่สามารถกดปุ๊บ เพื่อที่จะเพิ่ม เอ็กซ์ อ่า เพิ่มพลังถาวร วิวัฒนาการได้ด้วย ก็ต้องน่าจะมีของเหมือนเหมือนกันหรือเปล่า เดาเอานะฮะ skill ครับผม ไม่ต้องพูดถึงฮะ ก็จะมีเปลี่ยนในภายภาคหลัง อ่า ดูได้ไหม มีแนะนำด้วยนะ อยู่คล่องแคล่ว โจมตีปะทุ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ตามนั้น หรือไงดี ไม่ใช้ได้ไหม อ่า ช่างมันนะครับผม ก็อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรากด auto auto บวกนะครับ มันก็จะอัพ skill ให้เต็มที่นะ แล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยนะ แต่ว่าก็ต้องรอปลดล็อกเนื้อเรื่องก่อนนะครับผม จากนั้นอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ เอาไว้ตีบ่งเดียว เห็นไหม ตียับยับ ตียับยับ แล้วก็ใส่อัญมณีได้ด้วยนะครับ อันนี้มีใช่ไหม เรามีอัญมณีอยู่ก็ฝังไว้เลย ฝังไว้เลยนะ ก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนั่นแหละนะ แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้อะไรเอ่ย ปีกของเรานั่นเอง สามารถอัปเกรดได้ แล้วก็จะมี อ๋อ มี ไม่รู้มีอะไร คอสตูมมั้งนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆ อ่ะ อาวุธ ชึบ อื้อหื คือมึงต้องซื้อใช่ไหมเนี่ย ลายดูอลังการซะเหลือเกิน อ่าดูทรงผมสิ อันนี้น่าจะเป็นคอสตูมละนะฮะ มีให้เลือกใส่มากมายเลย เนี่ยเป็นไง ชุด นั่นแน่ ไอ้สาวใช้ไปเลย สาวใช้ไม่ติดปีกเฮ้ยนี่มันก็เข้าเหมือนกันว่ะ ปีกขาวนะ เออ ไอ้ เฮ้ยนี่เฟี้ยว มีดาบ มีมือหลายด้าน เออ คอสตูมเกมนี้เฟี้ยวนะ ก้าวหางก็มา เฮ้ยโห นี่ชอบเลย อ่า ไง เหมือนเทพกระบี่ นะครับ เหมือนฟอสเบส ไม่ใช่ เออ ใช่ป่ะวะ ดาบลอยๆอยู่ข้างหลังเนี่ย ยานพาหนะครับ ก็ประมาณนี้ อือหือ นั่นแหละ ที่เห็น อันนี้ก็มีมากกว่าที่เห็นด้วย เฮ้ย ชอปเปอร์พ่วงข้างว่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไร ที่ติดตรงเอวนะ ไม่มีอะไร ประดับ รองเท้าก็มีนะเกมนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ รอยเท้า อ่า โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นคอสตูมนะ ผสานคืออะไรวะ อืม มีเศษอะไรต่างๆ ก็น่าจะมาผสาน แล้วก็อาจจะเป็นได้อาวุธ หรือได้คอสตูมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้มีแค่นี้เมนูนะ ไม่รู้จะมีเพิ่มหรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะมีเพิ่มแหละนะครับ อ่า มาดูด้านบนครับผมก็จะเป็นเข้าห้องบอส ไปลุยบอสได้เลยนะครับ ถ้า ถ้าใจถึงพึ่งได้ก็จัดไปนะครับ แล้วก็ อ่า มอก็เป็น อ่า ร้านค้า เออ นะฮะ นี่มีเติมตรงเติมตังค์ด้วยนะ ก็สายเติมตังค์จัดไปนะครับ บาย โอ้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 แจ้งเตือน แจ้งเตือนยกเลิก กูยังไม่เติม มาบอก เอาไปหาวิธีเติมกันไม่รู้เหมือนกันนะ เติมไง <laughs> อันนี้คืออะไรวะ อันนี้อะไรไม่รู้ครับ เข้าร่วมสิ ปึ๊บ อ๋อ เป็นหอคอย หอคอยทรนงนะครับผม นี่เป็นไง เพียบเลยหลายชั้น หลากหลายชั้นนะ อ่ะ ท้าทายไปสักหน่อยสิ นะครับ
Darkness penetrates your souls.
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ขนาดชั้นหนึ่งนะครับผม ก็ยังใช้เวลาเยอะเลยนะครับ แสดงว่ามันก็จะต้องยากขึ้นไปเรื่อยๆแบบ แบบไม่รู้ก้าวกระโดดหรือเปล่านะ อ่ะ ช่างมันละกัน โอเค อ่า เมื่อกี้มีบอส นะบอสนะครับผม กิจกรรม อ่า เข้านั้นเข้านี้ก็จะมีอันหลากหลายนะ ดูดูดูนะ เออ เผื่อเข้าไปหาของนู่นนั่นนี่นะครับ เพิ่ม X ผง เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมนะ เอาไว้ทำยามไม่รู้ทำอะไร ต่อมาเป็นอันนี้คือรางวัล รวมพลังอะไรสักอย่าง อ๋อ เข้ามารับรางวัลได้ ค้นหาก็ได้ ไม่ได้นี่หว่า โอเค สวัสดิการครับผมก็ออนไลน์ใช่ไหม รางวัลออนไลน์ ออนไลน์ถึงสองชั่วโมงก็จะได้เจ้านี่ ตัวแท่นตั้งสมาธิคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ประมาณนั้น รับรางวัลได้นะผมก็สามารถมาทำภารกิจนะ รับรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ สาตาธาตุ สาตาเทพ อ่า เอามีเปิดกระจับองด้วยนี่ว่า เปิดดิ เปิดตรงนี้เลย อ้าว ลืมดูมันคืออะไร อืม เอาไปทำอะไรวะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้แล้วกันช่างมัน อาวุธเวทอ่ะ อ๋อ skill นะ อาวุธเวท เอาไว้อัปเกรดอ่ะ นี่มีเรื่องของเรื่องขั้นด้วยไง อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ชัวร์แล้ว อ่ะ โอเค ช่างมัน โอเค อ่ะ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งซ้ายนะ ชุดเทพคืออะไรวะ อ๋อ ทำ quest ไปเรื่อยๆ เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้ของรางวัลละมั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า แพ็กเกจซื้อนะ ก็ตามนั้น แล้วก็อันนี้คือ อ่า อันเดิม อันนี้เติมเงินครั้งแรกครับผม ตามนั้น แล้วก็ อ่า มันก็น่าจะเหมือนกันแหละ โปรขายของอะเนาะ นะครับ ชุดเทพอันนี้คืออะไร อะไรไม่รู้ แต่คิดว่าได้ของดีก็ทำ quest กันไปนะครับผม นะ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โปร ซ้ายบนโปรไฟล์เรานะครับ ก็ประมาณนี้ คอตรง costume ก็อยู่ตรงนี้ ทรัพย์สินก็มานะครับ ก็ดูตรงนี้ได้ นะ ว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ ไอเทมก็ตามนี้นะครับผม แล้วก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็นพวกตั้งค่านะครับ อ่ะตั้งค่าหน่อยสิ เออ ระบบเพื่อนมันตรงไหนวะ หรือว่าไม่มี มีแค่นี้อ่ะบอกนี่เพื่อน แอดเพื่อนไง อันนี้เพิ่มเพื่อนด้านล่าง โอ้ ก็แอดไปได้เลยนี่ ไม่จำเป็นต้องแบบ เออ มาเจอ เจอตัวในตัว ใน ในเกมแล้วก็แอดกันอะไรเงี้ย หรือว่าจะต้องพิมพ์ชื่ออะไรเงี้ยก็ตามนะครับ นะ อ่ะ ปึ๊บ นี่มีโหมดพิเศษนะครับ ถ่ายรูปนะ สลับเลนส์กันได้นะครับผม เราก็จะมองตามกล้องมานิดๆด้วยนะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง อันนี้มองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวคอหัก <laughs> ก็ cap screen ใช่ไหม เพราะว่า <coughs> มันแบบไม่มีอะไรให้กดนะ นอกจากสกรีน อ่า แคป แคปหน้าจอเอา อะไรประมาณนี้ อือฮึ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นได้ประมาณนี้ ก็ตาม ต้องตามนั้นนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Forsaken สอง
I am waiting for the darkness.
นะครับผมก็โค้ดเบต้านะ อีกไม่กี่วันเองก็จะ ก็จะ ก็จะจะหมดละมั้งนะครับผม เพราะว่าถึง สามสิบเอ็ด สิงหานะ หกเจ็ด นะ โอเคครับผม วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันไปละ